สาม R Reduce สาม R หลักง่ายๆ ถ้าหัวใจจะ Go Green ในคราวนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ R แรกกันนะครับ นั่นก็คือ R Reduce การลดการใช้เพื่อลดปริมาณการเกิดขึ้นของขยะ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการปฏิเสธที่จะใช้ถุงพลาสติกโดยไม่จำเป็น ในเมื่อถุงกระดาษก็อาจใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน เพราะถุงกระดาษนอกจากจะย่อยสลายได้ง่ายกว่าถุงพลาสติกแล้ว ยังก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นได้อีกด้วย ในทุกๆ ครั้งก่อนที่จะทิ้งขยะสักหนึ่งชิ้น หยุดคิดสักนิดว่าขยะในมือของเรานั้นได้หมดประโยชน์จริง ๆ แล้วหรือยัง นี่เป็นเพียงตัวอย่างของหลัก R ตัวแรกคือ Reduce ซึ่งคุณก็ทำได้ มาร่วมกันสร้าง Green City ด้วยกันนะครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร